คอนเสิร์ตเป็นเหตุ มิลานพลิกพ่าย คอนไซเซาอัด 4 แข้งไร้มืออาชีพ อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ ดูเหมือนว่าช่วงนี้กุนซือชาวโปรตุเกสหลายๆคนกำลังมีอารมณ์ โดยก่อนหน้านี้รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมาด่าทีมตัวเองว่าสุดกระจอก ก่อนจะมาขอโทษในภายหลัง ล่าสุดอีกหนึ่งกุนซือโปรตุเกสอย่างเซคิโอ คอนไซเซาที่รับงานคุมทีมเอซีมิลานในศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีอยู่ในเวลานี้ ก็มีรายงานว่ากำลังมีปัญหากับลูกทีมของตัวเอง ย้อนกลับไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากจบเกมที่เอซีมิลานแซงเอาชนะปาม่า 3-2 มีภาพปรากฏว่าเซคิโอ คอนไซเซากุนซือปีศาจแดงดำมีปากเสียงกับดาวิเด คาราเบีย แบ็คขวากัปตันทีม จนเหล่าเพื่อนนักเตะและบรรดาสตาฟต้องเข้ามาห้ามกันยกใหญ่ หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเซคิโอ คอนไซเซาให้สัมภาษณ์ว่าโต้เถียงกับดาวิเด คาราเบรีย เรื่องจังหวะในระหว่างเกม แต่ล่าสุดดูเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นจะมีต้นสายปลายเหตุมากกว่านั้น โดยก่อนเกม UCL ที่เอซีมิลานจะบุกไปแพ้ดินาโมซาเกร็บ 1-2 ปรากฏภาพของ 4 นักเตะมิลาน อันประกอบไปด้วยทีโอ แอกนองเดส รูเบน ลอฟตันชีก ฟรานเชสโก คามาดารวมถึงดาวิเด คาราเบีย ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับลาซ่าแรปเปอร์ชาวอิตาเลียนในระหว่างไปร่วมงานคอนเสิร์ต โดยหลังจากภาพดังกล่าวปรากฏสู่สาธารณชน คอนไซเซาได้พูดถึงนักเตะชุดใหญ่ 4 คนที่ไปดูคอนเสิร์ตในช่วงวันก่อนเกมกับปาม่าว่า ภาพถ่ายของพวกเขาร่วมกับแรปเปอร์ที่งานคอนเสิร์ตทำให้ผู้คนพูดถึงกัน ผมเป็นคนโปรตุเกส ผมมาจากวัฒนธรรมที่แตกต่าง แต่ภาษาของฟุตบอลนั้นเป็นภาษาสากล เรามีเวลาฝึกซ้อมวันละ2 ชั่วโมงหลังจากนั้นนั่นคือชีวิตปกติ แต่คุณต้องจัดการกับมันอย่างมืออาชีพ มันไม่ใช่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจจากทุกคน โลกไม่ได้พังทลายลงเพราะไม่ได้ไปคอนเสิร์ต ผมคุยกับผู้เล่นทั้ง 4 คนแล้ว ผมมีกฎของตัวเอง และสโมสรก็มีเหมือนกัน อย่างไรก็ตามสุดท้ายเอซีมิลานแพ้ดินาโมซาเกร็บ 1-2 ทำให้พลพรรคปีศาจแดงดำต้องไปลุ้นเข้ารอบ UCL ด้วยการเล่นเพลย์ออฟอีก 2 นัดเย่าเยือน อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ